เด็กๆดูใบงานที่ให้นะคะ แล้วก็อ่านโจทย์พร้อมกันว่าเขาให้ทำอะไร
ให้นัก
พร้อมค่ะ เอาใหม่ให้นักเรียน
ให้นักเรียนเติมที่อยู่ในมาตราแม่กมแล้วฝึกอ่านออกเสียง
อ่ามาตราแม่กลมนี้สะกดด้วยตัวอะไรเอ่ย
มอม้า
อ่ามอม้านี่ไหมพี่ก็ปั้นนี่มอม้านะอนุบาลสามจะจะต้องเรียนพื้นฐานของมาตราแล้วนะโอเคไหมเพราะว่าหนูจะเตรียมขึ้นปหนึ่งมอม้านี่ก็มอม้ามอม้ามอม้าหมดเลยอ่ะดูตัวดีตัวที่เป็นตัวหนังสือใหญ่ๆอ่านให้คุณครูซิต้นหอมดังๆหนึ่งสองสาม
ต้นหอมชะอมมะยมส้มมะขามนมชมพู่
อ่าอีกรอบหนึ่งค่ะเพราะว่าเราจะเอาน้องไปด้วยนะน้องจะเตรียมขึ้นปอนะเดี๋ยวพอปั้นไปด้วยอ่ะพร้อมต้นหอมหนึ่งสองสาม
ต้นหอมชะอมมะยม
ชี้ด้วย
ส้ มมะขามนมชมพู่
อ่าทีนี้มาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งอ่าโจทย์เขาถามว่ายังไงเอ่ยพ่อเก็บอะไรคะจุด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 
พ่อเก็บ พ่อเก็บ
จุดจุดจุดไป
ไป
ไปอะไรคะ
ไป
ไปทอดไข่เจียวอะไรคะไปทอดใส่ไข่เจียว
ทอดไข่เจียว ต้นหอม
ไปทอดใส่ไข่เจียวอะไรนะ อ่ะดูสิมีต้นหอมชะอมชะอมคือผักขานะชะอมมะยมส้มมะขามนมชมพู่น่าจะเอาอะไรคะ
นม
อะไรเอ่ยชะอมอ่ะเขียนชะอมลงไป พ่อเก็บชะอมไปทอดไข่เจียว
อะไร
นี่ไงชะอมชออาชะ อ่าชออาชะตัวใหญ่ๆเนี้ยชออาชะอโอมอโอมอ่านี่เป็นข้อที่หนึ่ง ชะอม โอเค มอม้าครับ มอม้า ลบเปลี่ยนเป็นมอม้าโอเคต่อไปข้อที่สองเดี๋ยวรอน้อง อ่ะต่อไปข้อที่สอง ปู่ซื้ออะไรคะจุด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 ปู่ซื้ออะไร
ส้มโอ
อ่า มาฝากย่า อ่าเดี๋ยวกันนะปู่ซื้ออะไรนะคะ
จุด
จุดจุดจุดอะไรเอ่ย
โอมาป่าย่า
อ่าน่าจะเป็นอะไรโอ
ส้มโอ
อ่ามีไหมมีคำว่าส้มไหมสอโอมอสมสมไม่โทส้มเข้าบ้าน เข้าบ้านไม่เล่น อ่าเห็นไหม